เรื่องของโค้ชทาคุระนิชิโนะที่ปรากฏ ในสื่อนะครับ ในขณะนี้ผมคงยังไม่สามารถชี้แจงอะไร ได้มากนะครับ จนกว่า ทางสมาคมจะได้มีการพูดคุย หรือ ติดต่อประสานงาน ทั้งกับตัวโค้ชเองและตัวเอเย่น อย่างอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ส่วนข่าวที่ปรากฏนั้นข่าวก็คือข่าว และผมเชื่อมั่นว่าข้อเท็จจริงที่ปรากฏในข่าวไม่ใช่ความจริง ทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ความจริงครับ
ณตอนนี้ก็ยังพูดคุยเรื่องสัญญากันต่ออยู่ใช่ไหมคะหลังจากที่หลังจากวันจันทร์ที่ได้เจอกัน
ครับก็เป็นขั้นเป็นตอนของการทำงานนะครับ ทางฝ่ายกฎหมาย แล้วก็ทางฝ่ายนิชิโนะ ก็ต้องมีการเจรจา ซึ่งการทำงานหรือรูปแบบ การทำงานของคนญี่ปุ่น เขามีความชัดเจนนะครับ มีความชัดเจน อะไรที่ยังไม่เขาก็บอกว่าไม่ อะไรที่ทำแล้วเขาก็จะบอกว่าทำแล้ว ผมว่ามันเป็นประเพณีหรือเป็นเอกลักษณ์ของคนญี่ปุ่น เพราะนั้น อย่าด่วนทึกทัก ตามข่าวนะครับ ผมยังมีความเชื่อมั่นว่า ข้อเท็จจริงที่ปรากฏตามข่าว ไม่ค่อยไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง
แต่แฟนบอลก็สงสัยนะคะ เพราะว่าข่าวที่ออกมามาจากทางสมาคม
อันนี้ผมยังตอบไม่ได้ ยัง ข่าวที่ออกมาจากทางสมาคมนั้นเป็นการพูดคุย ตกลงกัน การถ่ายภาพ การเสนอข่าว สมาคมตัวผมเองได้ขออนุญาตนิชิโนะแล้ว ว่าจะเสนอข่าวเช่นนี้ จะเผยแพร่ภาพเช่นนี้ คุณโอเคไหม เขาโอเค ไม่งั้นเขาคงไม่ลุกขึ้นมา จับมือกับผมแล้วก็ให้ เจ้าหน้าที่สมาคมถ่ายภาพ เพราะฉะนั้นผมว่าอย่าด่วนสรุปนะครับ การด่วนสรุปภายใต้ข้อมูลที่ไม่ชัดเจนหรือไม่ถูกต้อง มันเป็นเรื่องที่ที่ อาจก่อให้เกิดความเสียหาย ตัวผมเองไม่ขอพูดอะไรมากจนกว่าจะได้พูดคุยเขา เพราะถ้าพูดเลยเถิดหรือ ไม่ตรงกับความจริงที่ที่ที่เกิดขึ้น มันเป็นเรื่องที่อาจจะกระทบความรู้สึกกันได้ เพราะเรา จะต้องเอ่อพูดคุยกันต่อไป
แล้วแบบนี้ท่านนายกกังวลไหมคะว่าพอมีข่าวมาแบบในกระแสเนี้ยจะมีผลกระทบกับเรื่องของการพูดคุยเรื่องของสัญ่ญา
เอ อไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สมาคมกีฬาฟุตบอลก็จะอยู่ต่อไป ฟุตบอลไทยก็ต้องเดินไปข้างหน้า ไม่แบบใดก็แบบหนึ่ง เพราะฉะนั้น อย่าไป ติดยึด อย่าไป ถือมั่นยึดมั่นกับทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นวิถีของฟุตบอล อะไรเกิดก็ต้องเกิด